สวัสดีครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวนะครับ MisChief Mini นะครับที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ ทีนี้นะครับก็มีคำถามนะครับจากคนที่ดูหลายคนนะครับบอกว่าเอ๊ะทำไมเวลาเขาซื้อไปแล้วเนี่ยมันไม่เหมือนกัน คลิกที่เขาปรับเนี่ยมันกว้างกว่าตัวที่ผมรีวิวนะครับ แล้วก็บางคนก็จะบอกว่าปรับละเอียดสุดแล้วเนี่ยแต่ก็ยังบดไม่ละเอียดนะครับ ผมก็เลยเอาตัวสีเงินกับตัวสีดำนะครับ ตัวใหม่มานะครับ เพื่อจะมาดูว่าตัวใหม่ที่ซื้อกันปัจจุบันเนี่ยมันต่างจากตัวที่ผมรีวิวยังไงบ้างนะครับ เพื่อจะเอามาเป็นข้อมูล ทีนี้พอได้มาเรียบร้อย ผมก็เอามาทดสอบเทียบดูนะครับ สรุปว่าเออมันมีความแตกต่างนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็เลยจะทำการเปรียบเทียบเลยแล้วกันนะว่าตัวใหม่ที่คุณซื้อไปเนี่ยกับตัวเดิมที่ผมซื้อมานะครับ มันต่างกันตรงไหนนะครับ แล้วก็รวมไปถึงว่าเวลาปรับเบอร์บดละเอียดแล้วเนี่ยมันยังละเอียดไม่พอ เราจะมีวิธีปรับยังไงให้มันละเอียดมากขึ้นนะครับ แล้วก็จะรวมไปถึงเปรียบเทียบคร่าวๆนะครับ ระหว่างตัวนี้นะครับ MisChief Mini นะครับ กับตัว MisChief ที่เป็นตัวมือหมุนตัวนี้ ว่ามันมีความแตกต่างกันหรือเปล่านะครับอ่ะเริ่มเลยแล้วกันนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัวเก่าตัวเดิมที่ผมรีวิวไปนะครับ กับ สอง ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวใหม่นะครับที่ผมเอามาใหม่ ทีนี้สิ่งแรกแล้วกัน ถ้าเราดูภายนอกนะครับ จะไม่เห็นความแตกต่างนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่คุณเริ่มหมุนนะครับผมให้ดู นี่คือตัวเก่านะครับ เห็นไหมครับ มันจะหมุนแบบ smooth นิ่ม จะสังเกตว่าอย่างสมมติว่าเบอร์ศูนย์มาเบอร์หนึ่งเนี่ยโอ้ปรับได้เยอะมากนะครับ ปรับได้แบบหลายอันเลย แต่พอมาเป็นตัวใหม่นะครับ กลายเป็นว่าแต่ละคลิกมันกว้างนะครับ แต่ละคลิกมันกว้าง นี่ก็เหมือนกันนะครับ ตัวนี้นะครับ สีเงิน แต่ละคลิกจะกว้าง ทีเนี้ยถ้าเป็นตัวใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรนะครับ ก็คือเหมือนกัน ตอนแรกผมก็เข้าใจคิดว่า เอ๊ะ สีดำเนี่ย มันจะหยาบกว่าสีเงิน แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องสี มันเป็นเรื่องเจนใหม่กับเจนเก่านะครับ อันเนี้ยจะเป็นเจนล่าสุด มันจะเป็นปรับแบบนี้แล้วนะครับ ส่วนเจนก่อนนี้นะครับ ที่ผมรีวิวไปเนี่ย มันจะเป็นละเอียด อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาเปิดดูข้างในนะครับ ผมจะให้ดูว่าทำไมเนี่ย จุดที่แตกต่างกันตรงนี้มันมาจากอะไรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเปิดให้ดูเลยนะครับ ตัวเก่านะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบสีอ่ะสีดำหรือสีเงินก็ได้ครับ เพราะว่าตัวใหม่เนี่ยสองสีนี้นะครับ มันก็คือเหมือนกันนะครับอ่ะผมเปิดสีดำให้ดู โอเค นะครับ ทีนี้เรามาดูความแตกต่างกันนะครับว่าเป็นยังไง เราจะสังเกตอย่างแรกที่ผมให้ดูก่อนนะครับไอ้เสียงคลิกที่เราได้ยินเนี่ยเกิดจากอะไรนะครับเราจะเห็นว่าตัวเฟืองนะครับตัวนี้นะครับที่ฟิตเฟืองอยู่ด้านบนเนี่ยมันจะมี กลมๆอยู่ตรงสามอันตรงนี้นะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวทำให้เกิดเสียงหรือเกิดคลิก ที่เขาต้องการ ทีนี้เรามาดูฝาเทียบกันนะครับอ่ะอันนี้เป็นตัวเดิม นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าตัวนี้ มันจะละเอียด เห็นไหมครับอ่ะผมให้ดูตัวใหม่ คือจะเห็นว่าตัวตัวเก่านะครับ มันจะละเอียดทำให้เวลาการปรับเนี่ยมันจะละเอียด ส่วนตัวใหม่นะครับ มันจะเป็นร่องใหญ่ๆทำให้คลิกมันดูแน่นกว่า นะครับ แล้วก็หยาบกว่า นะครับ อ่าเห็นไหมครับ แต่เรื่องเบอร์บดนะครับ คือตรงนี้เนี่ย ถ้าเราหมุนแต่ละคลิกแต่แต่แต่ละคลิกนะครับที่ให้มันลงร่องเนี่ย เราสามารถหยุดตรงกลางระหว่างคลิกก็ได้นะจะว่าไปแล้วนะครับมันก็คือ เรื่องการปรับเบอร์บดนะครับสองตัวนี้นะครับ มันก็คือเหมือนกันมันได้ทุกเบอร์เหมือนกันนะครับเราหมุนไปตรงไหนก็ได้ตัวนี้มันเป็นแค่ตัวช่วยแค่นั้นเองนะครับที่เป็นตัวช่วยในการล็อก ผมจะลองให้ดูนะครับว่าถ้าผมสลับอย่างเช่นผมเอาตัว ตัวตัวใหม่เนี่ยเอาฝาตัวนี้มาใส่กับตัวเดิมแล้วเอาฝาตัวเดิมมาใส่กับตัวใหม่เป็นยังไงบ้างแต่ผมให้ดูนะครับ อ่ะ อ่ะ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ พอเราใส่เข้าไปเนี่ย มันก็กลายเป็น เบอร์หยาบ นะครับแต่ถ้าเอาอันนี้ใส่เข้าไป เห็นไหมครับมันก็กลายเป็นเบอร์ละเอียด เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการปรับเบอร์เนี่ยที่หยาบหรือละเอียดมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับตัวเครื่องหรือตัวเฟืองใดๆทั้งสิ้นนะครับมันอยู่ที่ตัวฝาตัวนี้อยู่ที่การเซาะร่องข้างในฝามันนะครับ ตามที่เห็นไปที่ผมให้ดูนะครับ อ่านะครับ ทีนี้นะครับมาถึงจุดที่หลายคนถามก็คือว่า เวลาเราปรับละเอียดสุดแล้วนะครับมันยังละเอียดไม่พอเนี่ย เราจะใช้วิธีไหนนะครับในการทำให้มันละเอียดขึ้นนะครับ อ่าผมให้ดูนะครับ อ่าเราดึงมานะครับ โอเค เรามองด้านข้างนะครับเราหันมามองด้านข้าง เราจะเห็นมีน็อตหกเหลี่ยมตรงนี้ ผมให้ดูนะครับ เหตุผลเนี่ย การที่จะปรับเบอร์บดละเอียดหรือไม่ละเอียดเนี่ย มันอยู่ที่เฟืองชิ้นนี้นะครับ เฟืองชิ้นนี้ เวลาเราอยู่ข้างในเนี่ย ถ้าเวลาเราหมุนเข้าไปให้ละเอียดสุดเบอร์ศูนย์ตัวนี้นะครับ มันก็คือจะลงไปต่ำสุดใช่ไหมครับ ก็คือว่าเฟืองตัวนี้นะครับ กับเฟืองตัวนี้มันจะอยู่ใกล้กันที่สุด จะอยู่ชิดกันที่สุด ยิ่งชิดกันจะยิ่งละเอียดนะครับ หลักการมันคือยิ่งชิดกันยิ่งละเอียด ก็คือเวลาเราหมุนคลายออกมา มันก็จะค่อยๆลอยขึ้นถูกไหมครับ ค่อยๆลอยขึ้นมันก็จะหยาบ แต่ถ้าเราบดลงไปสุดแล้วเนี่ย แล้วยังละเอียดไม่พอ แสดงว่าตัวเฟืองตัวนี้นะครับ ที่เห็นเนี่ย มันอยู่สูงเกินไป เราจะต้องทำให้มันยื่นออกมานิดนึงนะครับ วิธีก็คือเราเห็นหกเหลี่ยมตรงนี้นะครับ อ่า ผมให้ดูนะครับ อันนี้นะครับ หกเหลี่ยมนะครับ เบอร์สองนะครับ เราใส่แล้วก็คลายมันออกมา เราแค่หมุนมันนิดนึงนะครับ มันก็จะหลวมแล้วคุณคลายน็อตมาเสร็จนะครับ คุณดีๆ คุณก็ดันออกมา คือคุณถ้าคุณดันตรงๆออกมาให้มุมดีๆนะ มันก็จะดึงออกมาค่อยๆดันออกมาได้ พยายามดันให้มันสองด้าน พยายามดันให้มันสองด้านลงไปนะครับ คือคุณอย่าไปดันด้านเดียว ถ้าคุณดันด้านเดียว ถ้ามันไม่ balance เนี่ย มันก็อาจจะดันไม่ออก ฉะนั้นเราต้องดันสองด้านแบบนี้ ดัน ดันสองด้านให้พร้อมกันนะครับ เราไม่ต้องขนาดดึงให้หลุดออกมาก็ได้นะครับ จะเห็นไหมครับว่าถ้าเราเลื่อนออกมาเนี่ย เฟืองมันก็จะเข้ามาใช่ไหมครับ เฟืองจะยื่นออกมา กรณีสมมติเราใส่เข้าแบบนี้ ใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะกลายเป็นว่าเฟืองเนี่ยมันจะใกล้กันมากๆนะครับ มันก็จะทำให้บดละเอียดขึ้น จริงๆวิธีนะครับ ก็คือว่าถ้าเราอยากให้มันปรับแล้วเบอร์ศูนย์แล้วละเอียดขึ้นเนี่ย เราก็ดันขึ้นมานะครับ สมมุติเราดันขึ้นมาแค่นี้ไม่ต้องเยอะนะครับ คุณลองปรับระดับให้มันโอเค ผมว่าดันนิดเดียวเนี่ย แล้วคุณก็ขันกลับเข้าไปคุณคุณดันออกมานิดเดียวนะครับ แล้วคุณก็ขันกลับเข้าไป มันก็จะละเอียดขึ้นนะครับ แค่นี้นะครับ เบอร์ศูนย์ก็จะละเอียดขึ้นแล้วนะครับ ก็ประกอบกลับเข้าไปนะครับ ก็แค่นี้นะครับ หมุนออกมา ดึงอันนี้ออกมานะครับ แล้วก็ขันหกเหลี่ยม แล้วก็ดันตัวนี้ให้ออกมาลอยขึ้นมานิดนึงนะครับ อย่าลืมนะว่าดันสองด้านพร้อมกัน เพราะถ้าคุณดันด้านเดียวเนี่ย เวลามันบิดตัวมันก็จะเหมือนดันไม่ออกได้นะครับ เพียงต้องดันพยายามหามุมดันให้มันสองด้านให้มัน balance ออกมานะครับ แค่นี้เองนะครับ คุณก็สามารถปรับได้แล้วละเอียดขึ้น อ่ะ ทีนี้ผมมาดูเฟืองนะครับ ระหว่างตัวเก่ากับตัวใหม่นะครับ สรุปว่ามันเหมือนกันทุกอย่างนะครับ ผมมีลองชิมคร่าวๆว่าล่ะ ผมลองดริปดูนะครับ จะตัวเก่าหรือตัวใหม่นะครับ รสชาติเหมือนกันนะครับ แล้วก็ ผมเอามาลองเทียบกับตัวนี้ด้วยนะครับ ผมถอดเฟืองมาดูเรียบร้อยหมดแล้ว เทียบกันนะครับตั้งแต่ครั้งที่แล้ว สรุปก็คือรสชาตินะครับของตัว MisChief ตัวมือหมุนตัวนี้นะครับกับตัวเครื่องนะครับ รสชาติออกมาแทบจะเรียกว่าเหมือนกันก็แล้วกัน ผมเรียกว่าเรียกว่าใกล้เคียง เหมือนกันแล้วดีกว่านะครับ เพราะว่ารูปแบบเฟืองกันทุกอย่างนะก็คือเฟืองเดียวกัน แต่มันต่างกันแค่ เฟืองที่เป็นเครื่อง MisChief Mini เนี่ยตัวด้านตูดมันเนี่ยก็จะเรียบๆเพราะว่ามันอยู่กับฐานแบบนี้ แต่พอมาอยู่กับตัวนี้เฟืองตัวนี้เขาก็ต้องเจาะรูเพื่อที่จะเป็นการปรับคลิกนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเฟืองสองตัวนี้มันมันแทนกันไม่ได้หมายถึงว่ามันเอาไปสลับใช้แทนกันไม่ได้ แต่มันก็คือเฟืองเดียวกันเขาแค่ ตัวนี้ต้องแค่เจาะรูขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับ แค่รสชาติสองตัวนี้ก็เหมือนกันด้วยนะครับ วันนี้คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ คืออย่างแรกนะครับ คนที่ได้เป็นรุ่นใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีเงินหรือสีดำนะครับ คลิก จะหยาบขึ้นนะครับ ส่วนคนที่ได้เป็นรุ่นเดิมนะครับ คลิกจะละเอียด ผมได้ดูอีกจุดหนึ่งเรื่องการปรับเบอร์นะครับ อันนี้นะครับ สมมุติว่าเราปรับเบอร์มาเนี่ยด้วยความที่มันหยาบ อันนี้ยังเบอร์หนึ่งได้ สมมุติว่าเราจะปรับเป็นเบอร์สองนะครับ ก็คือ ศูนย์จุดสอง นี่แหละ มันเลยเห็นไหมครับ อันนี้ไม่ถึง แต่พอมานี่ปุ๊บมันเลย นะครับ มาดู นะครับ ปรับเห็นไหมครับ อันนี้ มันไม่ถึงสอง แต่พอนี้ปุ๊บมันเลยสอง ถ้าเราอยากจะให้อยู่ที่สอง ตัวนี้นะครับ เราก็คือเราก็จับมาอยู่ที่สอง ให้มันอยู่ตรงที่สองเนี่ย คือมันไม่ตรงคลิกก็จริง แต่ว่ามันก็อยู่ที่สองได้ นะครับ คือคลิกมันอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ มันข้ามสอง แต่เราสามารถหมุนและให้มันหยุดอยู่ที่สอง ตรงนี้ ก็ทำได้ นะครับ แค่มันก็แค่อยู่ตรงตรงกลางระหว่างคลิกที่อยู่ตรงฝาข้างในเท่านั้นเอง นะครับ โอเค แต่ผมว่าแต่ละคลิกของมันนะครับ เหมือนจะหยาบแต่จริงๆเนี่ย เวลาใช้ทำเอสเปรสโซ่จริงเนี่ย ผมว่าแต่ละคลิกก็โอเคนะครับ มันก็ละเอียดเพียงพอนะครับ โอเค ทีนี้ส่วนเรื่องการปรับเบอร์บดของอันนี้นะครับ เอาที่เขาเรียกกันดีกว่านะครับ เอาว่าเวลาเราเรียกกันเนี่ย เวลาเราคุยกันเราจะเรียกกันถูกต้องก็คือ แต่ละเบอร์ของเขานะครับ สมมุติว่านี่คือเบอร์ศูนย์นะครับ อ่ะ ถ้าปรับเบอร์หนึ่งหมายถึงอะไร อ่ะ เราบุดบิดมาเบอร์หนึ่งตรงนี้ อันนี้ไม่ใช่เบอร์หนึ่ง ถ้าเอาเรียกตามหลักของเขานะครับ เบอร์หนึ่งนั่นหมายถึงว่าหนึ่งรอบ เราบิดมาที่ศูนย์อีกหนึ่งรอบนะครับ น่ะนี่เห็นไหมครับ อันนี้คือมาที่ศูนย์อีกหนึ่งรอบไอ้อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าหนึ่ง ถ้าสมมติว่าเป็นเบอร์ หนึ่งจุดสาม คืออะไร หนึ่งจุดสาม ก็คือหนึ่งรอบตัวหน้านะครับหนึ่ง หนึ่ง สอง สามเนี่ยหมายถึงรอบเช่นว่า หนึ่งจุดสาม ก็หมายถึงว่าหนึ่งรอบกับอีกจุดสามอ่ะตรงนี้คือจุดสาม เห็นไหมครับแล้วคือจุดสามเพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งจุดสาม ก็คือ เบอร์ หนึ่งจุดสาม ก็คือหนึ่งรอบกับอีกจุดสาม ถ้าเบอร์สองก็คือเราก็หมุนอีกรอบให้มันวนมาที่ศูนย์เป็นรอบที่สอง อันเนี้ยเขาเรียกว่าเบอร์สอง นะครับ แต่เอสเปรสโซ่นะครับของตัวเนี้ยอยู่ที่การ calibrate ข้างในด้วยนะครับแต่ตอนที่ผมใช้กับเครื่องเดิมตัวเนี้ยเอสเปรสโซ่นะครับผมอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เท่านั้นเองก็คือไม่ถึงหนึ่งรอบนะครับแค่หนึ่งแรกเนี้ยเขาเรียกว่าศูนย์เบอร์ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็ประมาณเอสเปรสโซ่ประมาณนี้นะครับ อ่านะครับก็ ถ้าเบอร์ ศูนย์จุดสี่ ก็คือหมุนมาถึงเบอร์สี่ นะครับเบอร์หนึ่งก็คือหมุนไปศูนย์จนรอบแรกนะครับก็เรียกว่าเบอร์หนึ่ง โอเคประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะหายสงสัยกันมากขึ้นนะครับ จะได้รู้กันว่าเอ้ยเครื่องของบางคนเนี่ยคลิกหยาบอันนั้นก็หมายถึงว่าถ้าคลิกหยาบแปลว่าคุณได้รุ่นใหม่แล้วนะครับถ้าคุณคลิกละเอียดแปลว่าคุณได้รุ่นเดิมคุณภาพนะมันเหมือนกันไม่ต่างกันนะครับ ส่วนเรื่องการปรับความละเอียดที่เบอร์ละเอียดเบอร์ศูนย์แล้วยังละเอียดไม่พอ ก็ไปขันหกเหลี่ยมข้างในที่ผมบอกไปนะครับ โอเคส่วนคุณภาพนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวมือหมุนหรือตัวบดไฟฟ้าก็คือเหมือนกัน นะครับ คุณเพราะมันเป็นเฟืองเดียวกัน โอเคนะครับวันนี้นะครับก็ประมาณนี้ เพื่อตอบโจทย์หลายๆคนที่สงสัยที่ถามมานะครับก็เอามาให้ดูเทียบให้ดูแล้วนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวรอดูนะครับจะมีรีวิวหลายๆอย่างตามมาอีกทีนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับ